เอาครับ ตองกายนะครับผม ทีมงานเมืองเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะตักให้นะครับ โอ้ย โอ้ เอาแล้วครับ ของจริงนะครับ ให้ดูให้ดู ขึ้นมาไหม
เนี่ยละหงายท้อง
เต็มปากเต็มคำนะครับ โอ้ อุ๊ย ดึงเข้ามาใกล้ๆเลยผมจะตก
ค่อยๆเล่น
ผมจะทำตก ทำท่าหลุดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม <laughs> โอ้ อ่ะ
บ่เป็นหยังครับใจเย็น ความสุขของเรามันจะบ่รอด
กลัวมันเกาะกระชังนี่แหละครับ อยากเย็นนะครับ โอ้ย
โอ้ยเกือบบ่ได้
<laughs> โอ้สวยงามครับปลาตองไก่ อ่ะยกขึ้นมาไกลๆหน่อย
ขอ gripper ก่อน
โอ้สวยงามสวยงาม
gripper
gripper หน่อย ดูสิ ลูกปลาวะนี่
บ่ครับ กุ้งครับ
นั่นบอกแล้วครับ
ตัวนี้ลูกมันลูกมัน
ลูกมันนะครับเจ้าของบ่อบอกแล้วครับตัวนี้ลูกมัน
ใส่นี่มีหลายใส่นี่
ไซนี้มีเยอะ ขนาดลูกนี่นี่ ขันพ่อกับแม่กับพ่อตู้มันนี่ซ้ำใดนี่ โอ้โหเท่าไหร่ครับเนี่ย gripper กะประมาณ
เดี๋ยวนะ
ลูกมันนะครับนี่
3 โล
ลูกมัน3 กิโลนะครับผม ประมาณนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับทีมงานเมืองเลย โอ้โห
เข้าปากนะครับเนี่ย
เข้าปากเต็มๆครับไม่ฟาวดูเข้าปากเต็มๆเลยนะ
อันนี้บกเกียวครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นพยุง
อันนี้
พยุง ไม่ได้ช่วงนี้โดนจับถ้าพยุง
กติกา
สุดยอดสุดยอดครับ
ตามกติกา